อีผีอุตส่าห์มา อีแพนเค้กอยู่ที่ไหนเนี่ย จงมาสถิตในแก้วใบนี้ด้วยเถิด
สาธุ ดวงวิญญาณที่อยู่ที่ไหนนี้ มาสิงอยู่ในแก้วใบนี้ด้วย
โอ๊ย จะสวดอะไรนักหนาเนี่ย
ดูตาม
ค่ะ
กูไม่ได้ดันนะ กูไม่ได้ดัน อีมดดำ มึงดันเหรอ
กูก็ไม่ได้ดัน
ผู้กัน
เปล่าครับ
มึงเหรอ
กูดันเอง
เอ้า แล้วมึงจะดันทำไม
กูเห็นมันอยู่กับที่เลยดันให้มันไหล
แตะเบาๆ นะ มึงแตะเบาๆ นะ
ยังเหี้ยเลย มันจะหมดแล้วเนี่ย มันลุกปิดแล้ว
หอแต๋วแตกแหกกระเจิง มึงคิดจะเรียกใครมาปราบกูเหรอ ไม่มีทางหรอก คิดว่าเข้าห้องจะรอดเหรอ เอ้า เรียกมาดีหรือไง ถ้ากล้าเข้ามาสิ
โยมแม่ อาตมาสิบอกว่าอาตมาจะสึกแล้ว
คือฟ้าวสึกแท้ล่ะหลวงพี่
อาตมาได้บวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นางนิ่มและแพนเค้กแล้ว
ฮะ อีแพนเค้ก
โห เจ๊อะ หนูไม่ใช่แพนเค้ก หนูแพนด้าค่ะ พี่แพนเค้กอะไม่ขนาดหนูหรอกค่ะ อุ้ยผู้กัน อุ้ยหลวงพี่
อีแพนด้า อีแพนด้า
ปากดีนี่เจ๊
นี่ จะก้าวร้าวไปทำไมมึงนี่แพนด้า
หนูแพนเค้กไม่ใช่แพนด้า
ตอแหลอีกแล้ว
ดูหนังหน้าแต่ละคนที่ตั้งใหม่ เหมาะสมกับหนังหน้าไหมเนี่ย
มาแต่งานทำไมมึงเพิ่งมาช่วย
โอ้โห เรียกไม่ดูหุ่นหนูกับแก้วเลย หนูตายที่ไหนไปเรียกหนูที่นั่นสิ หนูมานอนตรงนี้ได้ไงอะคะ
ตอแหลอีแพนเค้ก
เจ๊มาว่าหนูทำไมอะ
อ้าย ผี ผี ผี
จะไปรู้ได้ไงว่าแพนเค้กมันตายที่ไหน เวลาก็ผ่านไปตั้ง 20 ปีแล้ว
ส้นตีนเนี่ยมันเพิ่งตายเมื่อ2 ปีอ๋อกูนึกออกแล้วอีแพนเค้กมันตายที่ไหน นี่ไงอีแพนเค้กมันบอกว่าชักโครกตาย
ไม่มี
ชักโครกอีแพนเค้กออกมาช่วยเจ๊หน่อยอุสามณีมาหลอกเจ๊ทุกวันเลย
พี่พอเข้ามาเฮ็ดหยังกันในนี่
ไม่ได้มาทำอะไร
ส่งหน้าคนไป
เจ๊สวัสดีครับ
บอกพี่แอนแอนที่มันขาวมากเลย
ป้าสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่านี่คือ
ป้าผมเองครับคนที่บอก
ขายยา
ที่นี่มีผีด้วยเหรอคะ
ไม่เคยมีหรอกค่ะแต่ตอนเข้ามาก็มีผีตัวหนึ่ง
พระเจ้าคุณ
ตายแล้วคนแก่เป็นลม
ตั้งแต่เขาใส่เนี่ยเขา แล้วคือไอ้ทีโดนตีได้
ข้ากำลังจะเปิด คุณหญิงพยูน คุณคิดจะลองดีกับฉันเหรอ
ไม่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 ฉันไม่ได้ชื่อพยูน ฉันชื่อพระอืดพระอม
เรารู้สึกเห็นนั้นใช่ไหม
รู้ไหมใครฆ่าอาริยา
ฮะ ใครฆ่า
ฮะ เป็นวักที่เหี้ยมากเลย
แต่ฉันรู้ว่าใครฆ่า
ฮะใคร
ฮะ ใคร
ใครอ่ะ
ใครอ่ะก็อีอุสามณีเป็นคนฆ่า
กูไม่ได้เป็นคนฆ่า เจ๊พยูนเป็นลมเจ๊เจ๊ฉันมีข่าวดี ฉันหาหมอปราบผีได้แล้ว ใคร ใช่หรอ มาจากไหน นางมาจากสวิตเซอร์แลนด์
หมอหมอหมอ
หมอตลก
ตลก
ตรงนี้ตรงนี้ อีผีเหี้ยออกมา
มันบาปกูเหรอ
มาใกล้ๆกัน
กูจะปราบมึงไอ้ผีชั่ว
แต่ถ้ามึงเลือกกูเบอร์ 4กูจะไม่ยุ่งกับมึง
เออ กูเลือกมึงงั้นกูไปละ เอาเอาเอาถึงตาพวกมึงแล้ว เอามึงไม่เลือกเหรอมึงไม่เลือกมัน
เจ๊เจ๊รู้ไหมตอนเจ๊ไม่อยู่ใครเข้ามาทำอะไร เจ๊โอ้ใครวะ เจ๊พยูนมันเข้ามาเอาอะไร เห็นว่ามันอ่ะ เข้ามาเอาเสื้ออาโคยแล้วก็กระดุมเสื้อของอาโคยนะ
มันเอาไปทำอะไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้ ไม่ใช่สาธารณะ
สมมติว่าพรุ่งนี้อย่างเงี้ย
ถ่ายแหม เนี่ยเจ๊หนูไปดูเรื่องอีเจ๊พยูนมาแล้วนะหนูว่ามันต้องเล่นของชัวร์ แกทำของใส่อาโคยใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ได้ทำ
อีตอแหล แกทำของใส่อาโคยชัด
ดูน้ำออก
นี่เราจะเป็นต้องใช้คาถาจริงๆเหรอ
เออ
ถ้ามันจะเป็นต้องใช้ก็ใช้เถอะเจ๊
จริงเจ๊
ชลาพี่ว่าชาตินี้เราคงไม่ได้เกิดมาคู่กันหรอก
ถ้าชาติหน้ามีจริงตรีชฎาขอเกิดมาเป็นคู่ท่านเจ้าคุณนะเจ้าคะ เราจะทำยังไงกันดีอุสามณี
โหล
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันมีวิธี
พวกแกจะมาทำร้ายพิธีฉันเหรอ ไม่มีทางหรอก แกไม่เป็นฉัน พวกแกไม่รู้หรอก ว่าอุสามณีกับตรีชฎา มันทำอะไรกับฉัน
กวาดบ้านด้วยนะอย่าลืมทำตรงนั้นแล้วทำตรงนี้ด้วย
ตรงนู้นยังไม่สะอาดเลยไปทำด้วยไป
อย่าลืมไปทำด้วยนะ
โอเคตัดจบ ไม่จริง
ตรงนั้นน่ะตรงเนี้ยมันใช้ได้สะอาดไหม มันไม่ได้อะไรเห็นไหม
อาโคยกลับมานี่ ผู้การไปหยิบหุ่นเชิดมา ไปหยิบมานะคะท่านเจ้าคุณ อาโคยเลย อาโคย เวลีเวลีวอกา